สังสารวัฏวังวนแห่งภพ ทุกๆชีวิตต่างต้องเวียนว่ายตายเกิด วกวนอยู่ในวังวนแห่งนี้ อย่างไม่อาจปฏิเสธได้ สัตว์ใดที่ทำกรรมชั่ว จิตใจหมองมัวด้วยบาปอกุศล ย่อมส่งผลให้บังเกิดในทุกขติ มีอบายภูมิสี่อาทิ นรกภูมิขุมต่างๆที่สุดสยดสยอง เร่าร้อน รุนแรง เจ็บปวด ทรมาน เนิ่นนาน ดุจการหยุดนิ่ง มหานรกขุมที่ห้า โทษของน้ำเมา ในมหานรกขุมที่ห้า ตอนที่สาม มหานรกภพภูมิแห่งความมืด ทุกสรรพสิ่งล้วนแต่เป็นสีดำ มีแต่เพียงนายนิรยบาลเท่านั้นที่สามารถมองเห็นสัตว์นรกได้ด้วยอำนาจแห่งกรรม เหตุการณ์ที่จะได้รับชมต่อจากนี้ ได้มีการปรับระดับความมืด ในส่วนของมหานรก ให้ลดน้อยลง พร้อมทั้งได้เพิ่มสีสันในบางส่วน อาทิ ดวงตาและฟันของนายเนรยบาล เพื่อให้อยู่ในระดับ ที่ดวงตาของมนุษย์ปุถุชนทั่วไป สามารถแยกแยะ มองเห็นได้ ผู้ขายไม่ว่าจะขายน้ำเมาประเภทใด และไม่ว่าจะค้าขายกับผู้ใด ชาย หรือหญิง เด็ก หรือผู้ใหญ่ หรือจะเป็นใครก็ตาม แต่ทว่า เมื่อเวลาสู่ปรโลกมาถึง ผู้ขายทั้งหลาย ก็ต่างจะได้รับวิบากกรรมในบ่อพักน้ำกรดสีดำร้อน เชกเช่นกัน สัตว์นรก อดีตผู้ค้าขายน้ำเมาทั้งหลาย เมื่อตายลงสู่มหานรกขุมห้า จะอยู่ในสภาพที่แออัดยัดเยียดต้องเบียดเสียดทรมาน อยู่ในบ่อพักน้ำกรดสีดำร้อน ที่ตัวเองและเหล่าอดีตผู้ขายทั้งหลายอาเจียนออกมา สำหรับต้มทรมานตนเอง และใช้สำหรับนำไปกรอกสัตว์นรกที่อยู่รอบๆบ่อพัก ซึ่งล้วนแต่เป็นอดีตผู้ดื่มทั้งสิ้น บ่อพักดังกล่าว จะมีอยู่ด้วยกันหลายขนาด ตามอำนาจแห่งวิบากกรรม ที่แต่ละตนได้กระทำมา มีทั้งบ่อขนาดเล็ก ที่ใช้สำหรับลงทัณฑ์เพียงแค่รายเดียว และมีทั้งบ่อรวม ที่มีขนาดใหญ่ ซึ่งจะใหญ่โตมากขึ้นไปเรื่อยๆตามลำดับ บางบ่อ สามารถจุอดีตผู้ขายน้ำเมา ได้มากถึง10 คน บางบ่อ สามารถจุได้ถึง100 คน บางบ่อ สามารถจุได้ถึง1,000 คน หรือกระทั่ง10,000 คน ยิ่งถ้าหากเข้าใกล้แหล่งต้นน้ำมากขึ้นเท่าใด ความสลับซับซ้อนของภูเขา ก็จะยิ่งเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น อีกทั้งบ่อพักก็จะมีขนาดที่ใหญ่โตเพิ่มขึ้นตามส่วน กระทั่ง สามารถจุได้ถึง100,000 คน หรือจุได้มากถึงล้านคนเลยทีเดียว ซึ่งก็หมายถึง ขนาดของความทุกข์ทรมานและความยาวนาน ก็จะยิ่งทับทวีเพิ่มมากขึ้น ตามไปด้วยนั่นเอง สัตว์นรก ที่พยายามดิ้นรนหลบหนีขึ้นมา ก็จะถูกหอกทิ่มแทงให้กลับจมลงไปอีก ต้องทนทุกข์ทรมาน เวียนตายเวียนเกิดอยู่เช่นนี้ จนนับครั้งไม่ถ้วน สัตว์นรกทั้งหลายในมหานรก จะได้รับทุกข์ทรมานแสนสาหัสตลอดเวลา มิมีเวลาว่างเว้น แม้ว่าสภาพร่างกายจะถูกทำลาย จนอวัยวะน้อยใหญ่ ได้แตกสลายออกจากกัน แต่ความรู้สึกเจ็บปวดทรมาน ก็จะดำรงอยู่ ประหนึ่งว่าอวัยวะเหล่านั้นยังคงติดอยู่กับร่าง และถึงแม้สัตว์นรกจะได้รับความทุกข์ทรมานถึงเพียงนี้ แต่ความรู้สึกทั้งหลาย ก็จะมิได้ดับวูบไปดังเช่นมนุษย์ ที่มิอาจทนรองรับพิษบาดแผลอันฉกาจฉกรรจ์ได้ ทว่าสัตว์นรกจะถูกกำบีบคั้นให้รับรู้ถึงความเจ็บปวดทรมาน อย่างอุกฤษนี้ตลอดเวลา จวบจนกระทั่งอวัยวะทุกๆส่วนของร่างกายได้ถูกทำลาย และสลายตัวไปในที่สุด